สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง NK ครับผม อันนี้พาเจ้ามินิมา test ก่อนเนาะ ก่อนออกหมายจริงครับ เพราะว่า วันหยุดก็ ว่าจะออกหมาย พรุ่งนี้ครับ ก็เลยมา test test เจ้ามินิก่อน มาลองว่า ยิงหลายระยะครับ มันยิงว่าระยะนี้ลูกมันตกอยู่ตรงไหนเนาะ มา test ระยะก็ มี สี่สิบห้า เมตร สามสิบห้า ยี่สิบห้า ก็สามสิบเนาะ test ระยะดูว่า ลูกมันตกตรงไหนครับ เพราะว่าจะไปออกหมาย ออกหมายจริงเนาะ ก็เลยต้องรู้ระยะ ลูกก่อน ตัวนี้ผมตั้งเล็กไว้ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ครับ ก่อนหน้านี้เล็กมันตัดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย พี เอส ไอ เนาะ ตัดอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็เลยตั้งให้มันเหลือสัก หนึ่งพันหกร้อย มันจะได้ทำกลุ่มดีครับ เพราะว่า น้ำหนักลูกที่ใช้ สิบเจ็ด แกนครับ ไม่ถึง สิบแปด เนาะ ใช้ลูก สิบเจ็ด แกนก็เลย ตั้งเล็กไว้ หนึ่งพันหกร้อย ครับ ก็ มาลอง test ดูเนาะ จากที่ผม test กลุ่มแล้วมันก็โอเคครับ ถือว่านิ่งอยู่ครับ พอสมควร แล้วผมเปลี่ยน เปลี่ยนลำลำใหม่ด้วย ลำตัวนี้ยาว สิบเอ็ด นิ้วครับ ก่อนหน้านี้ยาว แปด นิ้ว ก็เลยเปลี่ยนลำใหม่ ลำนั้นมันสั้นเกินเวลายิงแล้วมัน ทำกลุ่มไม่ค่อยสวยครับ ก็เลยเปลี่ยนมา ใช้ลำยาว สิบเอ็ด นิ้วครับ มันก็สมส่วนกับถังพอดีเนาะ ดูลักษณะนะครับ เนี่ยครับ สมส่วนดูครับ ดูไม่น่าเกลียดเนาะ ตอนแรกลำมันอยู่ที่ แปด นิ้ว มันอยู่ประมาณนี้ครับ มันดูน่าเกลียดสั้นจัดเนาะ ไม่สวยครับ ก็เลยใส่ลำ สิบ สิบเอ็ด ไปเลย แล้วทีนี้มันทำกลุ่มได้ดีมากครับ สวยมาก เดี๋ยว มาดูครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูเนาะ ให้ยิง ยิงนกดีกว่า นกกระจอก นกอะไรพวกนี้เนาะ ยิงหลายๆระยะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่ามันจะแม่นจริงอย่างที่คุยไว้ไหม โอเคครับผม รอติดตามชมครับ มาไปเฉย เรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็จะพอเท่านี้เนาะ เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ลองเทสดู ว่า มันยิงเข้าไหมก็ถือว่าโอเคครับยังเข้าอยู่เนาะ กับระยะหลายๆระยะที่ยิงครับ โอเค เดี๋ยวรอติดตามกันใหม่คลิปหน้ากันเนาะ เดี๋ยวจะเอาเจ้ามินิตัวเนี้ยเอาไป ไปล่าครับ อันนี้แค่ลองเทสลูกเฉยๆก็ยัง ได้ตัวอยู่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่